มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เครื่องบินการบินไทย ชนกับสายการบิน EVA 10 มิถุนายนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเครื่องบินของสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 683 ที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพ ได้ชนเข้ากับเที่ยวบิน BR 189 ของสายการบิน EVA Air ที่กำลังเดินทางไปที่ไทเปไต้หวันที่รันเวย์ A ของสนามบินฮาเนดะ เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าราวเวลา 9 นาฬิกาของประเทศไทยนะคะ โดยขณะนี้นะคะ เครื่องบินทั้งสองลำได้จอดอยู่บนรันเวย์และรันเวย์ A ได้ถูกปิดลงค่ะ ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการเปิดเผยภาพของเครื่องบินที่ถูกเฉี่ยว ซึ่งมีภาพปรากฏว่า ปีกของเครื่องบินสายการบินไทยเกิดรอยแหว่ง อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีรายงานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในเที่ยวบินดังกล่าวแต่อย่างไรนะคะ ขณะที่ NHK ได้ถ่ายทอดกรณีดังกล่าว เผยให้เห็นเครื่องบินของสายการบิน EVA ที่ได้ถูกเคลื่อนย้ายแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ